คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ ก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาส ที่ผ่านมาเราได้เห็นในสื่อโซเชียลที่จะคอยบอกกับเราว่า ความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสคืออะไร หรือชายในชุดสีแดงกับถุงของเล่นและรายชื่อเด็กดีที่เขาจะเอาของเล่นไปให้คือใคร มันช่างเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นว่าไหมครับ แต่วันนี้ผมอยากถามทุกคนว่า คุณเคยเห็นคนที่เกลียดเทศกาลวันหยุดไหมครับ หรือแม้กระทั่งเกลียดวันคริสต์มาส คนเหล่านั้นมีตัวตนอยู่จริงนะครับ และเหตุผลของพวกเขาก็ทำเอาเจ็บปวดอยู่ไม่น้อย ที่ผมอยากพูดกับทุกคนในเรื่องนี้ เพราะผมเองก็เคยเป็นคนที่ไม่ชอบเทศกาลเหมือนกันครับ และผมเชื่อว่าไม่ได้มีผมคนเดียวแน่นอนที่รู้สึกแบบนี้ มีหลายสาเหตุนะครับที่จะทำให้เราเกลียดหรือไม่ชอบอะไรสักอย่าง ในกรณีของผมจะเป็นเรื่องการสูญเสียครับ การที่เราต้องสูญเสียอะไรหรือใครไปในช่วงเวลาที่เราควรจะได้ฉลองกันนั้น เป็นเรื่องที่เราทำใจยอมรับได้ลำบากมากจริงๆครับ แต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่า ตอนนี้ผมหายรู้สึกแบบนั้นแล้วนะครับ เป็นเพราะผมได้รับการหนุนใจจากพระเจ้าผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์ครับ และเรื่องราวที่พระเจ้าได้หนุนใจผม ก็คือเรื่องราวของบุคคลที่ชื่อโยบ โยบเป็นคนที่ไม่เคยต่อว่าและไม่เคยโทษพระเจ้า ไม่ว่าเขาต้องสูญเสียอะไรไปเท่าไหร่ จากการที่มารได้มาขอทดสอบโยบจากพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงยอม แต่ไม่ยอมให้ทำท่านถึงแก่ความตาย ในพระคัมภีร์โยบก็โอดครวญอยู่ไม่น้อยเลยครับ แต่ที่ผมรู้สึกประทับใจและรู้สึกหนุนใจมากๆ ก็คือการที่เขาต้องสูญเสียทุกอย่างไป แต่เขายังคงแสวงหาพระเจ้าเสมอ เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเป็นคำตอบในชีวิตของเขา พระเจ้าเป็นความยุติธรรมในชีวิตเขา ฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขายังคงแสวงหาพระเจ้า จริงๆโยบไม่ได้เจอเพียงการสูญเสียนะครับ แต่เจอกับคำพูดของเพื่อนๆที่ทำร้ายจิตใจของเขาอย่างมาก แต่เขาก็ยังคงเลือกที่จะฟังเสียงพระเจ้ามากกว่าเสียงของเพื่อน เขาถามพระเจ้าในสิ่งที่เขาสงสัย และพระเจ้าได้ตอบเขาในเวลาที่เหมาะสม และในตอนนั้นเองที่เขามีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้น เขาได้เรียนรู้จักพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่มากขึ้น และเขาได้สัมผัสถึงพระคุณที่พระเจ้ามีต่อชีวิตของเขา เรื่องราวของโยทำให้วันคริสต์มาสปีหนึ่งที่ผมมัวหมองอยู่ในพื้นที่แคบๆของตัวเอง กลับคิดขึ้นได้ว่าการที่บางครั้งเราต้องสูญเสียอะไรไป มันไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้เราต้องสูญเสียทุกอย่าง และเราต้องไม่ลืมว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล และเป็นผลดีสำหรับเราแน่นอนครับ เมื่อคิดได้แบบนั้นก็ไม่ใช่ว่าผมจะหายได้เลยครับ จอห์นแม็กซ์เวลล์กล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยการลงมือทำ ไม่ใช่เพียงการคิดหรือการพูดถึงมันเท่านั้น ผมจึงเริ่มต้นโดยเมื่อกลับจากที่ทำงานแล้ว ผมจะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือในที่ที่มีรถไม่เยอะ และสูดอากาศเข้าไปให้เต็มปอด เดินเล่นและคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่ครู่หนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่ผมได้ถอนสายตาจากมุมมองของความเจ็บปวดของผม ถ่อมใจลง แสวงหาพระเจ้าในช่วงที่เงียบสงบ แล้วผมก็ได้รับเมสเสจที่เข้ามากระทบใจว่า ก็จริงนะ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผลจริงๆ ไม่ว่าเราจะเข้าใจหรือไม่ก็ตาม เพราะเหตุผลของพระเจ้าก็อยู่เหนือความสามารถของเรา ที่จะจับต้นชนปลายได้ถูกจริงๆ แต่เมื่อเรามีพระเจ้า เราก็สามารถวางใจพระองค์ได้จริงด้วยเช่นกัน ในวันนี้ ใครก็ตามที่เมื่อถึงเทศกาลแห่งการให้ทีไร แล้วต้องมีภาพความทรงจำที่เจ็บปวดจากการสูญเสียฉายวนขึ้นมาตลอด ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ ขอให้คุณติดสนิทกับพระเจ้า และใช้เวลากับพระเจ้าให้เยอะๆนะครับ สารภาพกับพระเจ้าถึงความเจ็บปวดที่คุณรู้สึก คุณสามารถระบายกับพระเจ้าได้ ถามพระเจ้าได้ และขอให้คุณรอเวลาที่จะฟังเสียงของพระเจ้าด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคำตอบของพระเจ้าที่มาถึงคุณ จะเยียวยารักษาหัวใจที่บอบช้ำของคุณ และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณเติบโตในความเชื่ออีกระดับกับพระเจ้าครับ แล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่ง พระคำของพระเจ้าที่คุณสะสมเอาไว้ จะค่อยๆสำแดงออกมาผ่านทางมุมมองใหม่ของคุณครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ หวังว่า God Night EP นี้จะเป็นของขวัญให้คุณที่อาจจะเคยเจ็บปวดมานะ หันหน้าเข้ามาหาพระเจ้าครับ แสวงหาพระองค์ พระเจ้าช่วยคุณได้ และคุณจะหายดี อยากบอกกับทุกคนว่า เราจะกลับมาพบกับ GodnightGoodnight โชว์ใหม่อีกครั้งในวันที่ 2 มกราคม ปี 2023 นะครับ ก่อนจะจากกันไป ผมอยากขออธิษฐานให้กับทุกคนที่จะมีความสุข และได้ใช้เวลาในช่วงท้ายปีนี้กับคนที่คุณรักนะครับ พระเจ้าครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับตลอดปีที่ผ่านมา ที่พระองค์นำเรามาจนถึงช่วงสุดท้ายของปี 2022 นี้ เราขอบคุณพระองค์ที่ไม่ว่าสิ่งใดจะเข้ามากระทบเรา พระองค์ก็จะคอยอยู่ตรงนั้นกับเรา คอยปกป้องและปลอบประโลมจิตใจของเราเสมอ ขอพระองค์อวยพรเราทุกคนในช่วงท้ายปีนี้ ที่เราจะเตรียมตัวสำหรับปีหน้าเป็นอย่างดี ที่ทุกสิ่งที่เราวางแผนและทุกอย่างที่เราจะทำ เราจะมีพระองค์เป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์รวม เป็นที่พึ่งพิง เป็นผู้ที่เดินนำหน้าเรา และเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเราเสมอไป เราขอฝากแผนงานทั้งสิ้นในปีหน้าไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ อธิษฐาน สรรเสริญ และขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ พระเจ้ารักคุณนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ